รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาจารย์
อุ้ย
ทำอะไรคะ เขาให้มาเปิดรายการ
อ๋อ ทำอะไรนอนเล่นอยู่ฮะ
คุณผู้ชมรออยู่แล้ว
ฮะ ทำกาแฟ
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวพักแป๊บนึง
โอ้โหเดี๋ยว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 ล้นเดี๋ยวล้นเดี๋ยวล้นโอ้ผมเนี่ยสุดยอดบาริสต้าเลยนะคุณไปเล่นไป
แต่ก็น่ากินนะอาจารย์
ไม่ได้ก็แค่กดปุ่มแค่นี้จะไม่น่ากินได้ไง
ใช่ง่ายมากเลยนะคะเอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแพท Pasberry ค่ะ
จตุพลชมนิดครับตั้งแต่เวลา 9:25 น. จนถึง 9:50 น.นะครับทางททบ 5 ทุกวันพุธเราได้เจอกันครับ
ค่ะพบกับเรื่องราวดีๆของความรักนะคะที่จะเก็บไว้ในความทรงจำแห่งความสุขคุณผู้ชมนะคะในรายการ Love Memory ค่ะ
Love Memory ครับ
ค่ะอาจารย์แล้ววันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพฟีนิกซ์สีลมนี่เองค่ะอาจารย์
ครับ โอ้ลงทางด่วนไปแล้วซ้ายถึงเลยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดินไปนิดนึงก็ไหว้ที่วัดแขกสีลมได้แล้ว
ครับผม
นะคะเมื่อกี้อาจารย์ทำอะไรคะ
ทำกาแฟครับคิดว่าทำข้าวขาหมูเหรอฮะ
ค่ะ อันนี้ทานได้
ครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยสิครับปรุงสักเล็กน้อยกาแฟที่นี่อร่อยอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะอาจารย์เหมือนชอบเล่นเกมทำกาแฟหรือเปล่า
ฮะ
ชอบเล่นเกมป่ะ
มีเกมด้วยเหรอ
มีเกม
ผมทำจริงเลยผมไม่ชอบเกม
มันมีเกม
ทำก็ทำกันเลย
cooking
ฮะ
มันมีเกม cooking เกมทำกาแฟอะไรอย่างนี้
อ๋อเหมือนไอ้ฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะอ๋อ
ใช่ใช่นะคะแต่วันนี้ไม่มีประเด็นคำถามค่ะอาจารย์ประเด็นคำถามอยู่ที่ว่าอาจารย์ให้เลือกเอาระหว่าง1แฟนติดเกม
ครับ อืม
กับ2แฟนติดเที่ยวอึ้งเลยคำถามนี้อึ้งเลย
มันตอบยากนะติดเกม
ให้เลือกเอาอันใดอันหนึ่ง
ติดเกมติดเกมก็นะก็ไม่สนใจเรา
ไม่สนใจเราก็จะเน้นเล่นแต่เกมมันวันหนึ่ง
ติดเที่ยวก็มีสิทธิ์คนอื่นมาจีบผมเอาแฟนติดคุกแล้วกันฮะ
ค่ะ เอา
ผมจะได้สบาย
ขนาดนั้น อาจารย์จะได้เที่ยวสบายเลยอาจารย์จะเที่ยวก็ได้เล่นเกมก็ได้
นะ เออ
ไปฟังความเห็นคนอื่นดีกว่าค่ะในช่วง Secret of Love ค่ะ
ครับ
ช่วง Secret of Love
เลือกแฟนติดเที่ยว เพราะว่าหนูจะได้อยู่บ้านเล่นเกม
แฟนติดเกมครับ ก็แฟนจะได้อยู่บ้านไม่ต้องไปไหนอะครับ
ไม่ขอเลือกทั้งสองอย่างเลยได้ไหมคะ เพราะว่าทั้งสองอย่างเป็นอะไรที่แบบบั่นทอนการแบบใช้เวลาร่วมกันอย่างมาก แบบติดเกมก็แบบจะโฟกัสอยู่กับเกมกับเพื่อน แล้วก็จะลืมเวลาทุกอย่างไปหมดเลย ส่วนติดเที่ยวก็เฮฮาอยู่กับเพื่อนเหมือนกัน ก็จะแบบไม่มีการโทรหาไม่มีการ text message อะไรต่างๆอะค่ะ ก็ไม่ชอบทั้งสองอย่างทางที่ดีก็ควรจะแบ่งเวลาให้ดีนะคะ
ติดเที่ยวค่ะ เพราะว่าก็ออกไปด้วยกัน เราสามารถเที่ยวกับเขาได้อย่างเงี้ย
ติดเที่ยวดีกว่ามั้งครับ <laughs> ก็ ไปเที่ยวด้วยกันได้บางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ติดเกมคงไม่ได้ทำอะไร
เลือกติดเกมค่ะ ก็เพราะว่าอย่างน้อยติดเกมเขาก็ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวไหน
เลือกการติดเกมครับ เพราะเราสามารถเช็คได้ครับว่าเขายังอยู่หน้าจอเลย
ติดเกม เพราะว่าจะได้อยู่บ้าน
ติดเกมค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็อยู่บ้านค่ะ
เลือกติดเกมค่ะ เพราะว่าเขาไม่ไปไหนเขาอยู่กับเราเล่นเกม
มาช่วยแล้ว
อุ้ย
เป็นไงครับ
น่าทานอาจารย์
อร่อยไหมฮะ
ยังไม่ให้ทานเลยเปลี่ยนกันไหม
ไม่เป็นไรฮะ เป็นไงครับเมื่อกี้ความเห็นของคนที่มา
บางคนก็บอกว่าให้แฟนติดเที่ยว
เหรอ คิดได้ไง
ผมจะได้เล่นเกมบางคนก็บอกว่าให้แฟนติดเกมไปเลยฉันได้หนีเที่ยว
โอ้อยู่กันยืดนะ
<laughs> ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยถ้าเป็นแฟนไม่เลือกสักอย่างเลย
ไม่เลือก
ถ้าไปเที่ยวก็ต้องไปด้วยกันถ้าเล่นเกมก็ต้องเล่นด้วยกัน ดีกว่ามันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันยาวนานมากขึ้น
แล้วถ้าเกิดแฟนเล่นเกมชนะตลอดเราพอใจไหม
ไม่พอใจก็จะมีงอนกันบ้างอะไรอย่างนี้
ดีมากครับ
นะคะ
อ่ะในช่วงต่อไปนี้จะมีใครมา
ช่วงต่อไปค่ะคุณฟรอยด์ ณัฐพงษ์ค่ะนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีค่ะ
บางทีการที่เราคบกันเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่าที่เราจะมาบอกกันว่าเอ้ยเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยผมว่าให้ความรู้สึกและการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นตัวบอกแทนคำว่ารักดีกว่า
เดี๋ยวมาพบกันกับมุมมองของความรักเขาว่าครั้งนี้เขาจะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะช่วงหน้าค่ะ Love Memory ค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry ช่วง Love Memory
สวัสดีครับผมฟรอยนะครับและมาพูดคุยมุมมองความรักกับผมกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอยู่ในช่วง Love Memory ค่ะมาพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองความรักของชายหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้นะคะคุณฟรอย ณัฐพงษ์ชาติพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน่าจะกิ๊กเยอะนะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบผู้ชายแบบอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อาจารย์เยอะไหมอะปกติ
ผมจีเอวประจำ
อ๋อจีเอวประจำแย่ๆไว้ตลอด
ใช่
ถามนิดนึงค่ะความรักครั้งแรกจำได้ไหม
รักครั้งแรกเลยอะฮะโอ้โห รักครั้งแรกตอนประมาณป .4 ป .5 สมัยนั้นมีเพจเจอร์ด้วยมีเพจ
ใช่ใช่
โอ้โห
เจอร์
ใช่ใช่
อ๋อ
ต้องมาหนีบตรงนี้เป็นแบบสีทอง
เอ
อ่า
เป็นสายโซ่
อืม
ตอนนั้นอยู่ประมาณป
อ
.4 ครับ
แล้วก็ส่งกันดิ
ค่ะ
ใช่ก็ส่งหากันว่า
ส่งข้อความเออ
ตอนนี้เจอกัน8 โมงเช้าหน้าโรงเรียนนะอะไรเงี้ย
โอ
อืมอืมอืม
ต่างๆนานาตอนนั้นเนี่ยรักครั้งแรกก็คือเราแบบ
้
จำได้เลยว่าชื่อปุ๊กปิ๊ก
อ
นี
นี่แล้วปุ๊
ืม
่
กปิ๊กหน้าตาจะแป้นแลนหน่อย
โอ้โห
อ่า
ค่ะ
หน้าขาวๆตอนนั้นคือทรงขาวมาเลยอ่ะเนียน
ค่ะ
อ่า
ขาวหมวยมาเลย
อันนี้คือสเปคหรือเปล่า
อันตอนนั้นเด็กๆครับเด็กๆก็ไม่มีสเป
อ่า
ตอนนี้
คเด็กๆ
อ่า
เปลี่ยนยัง
เด็กๆเป็นทางไม่เลือกเอาหมด
อ๋อตอนนี้ไม่เลือกโอเค
ครับผมถ้าเกิดเอาเราเราก็เอาหมด
เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
ใช่ครับผมก็ตอนนั้นบ้านปุ๊กปิ๊กเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนเราก็จะไปรับ
อ๋อ โอเค
อืม
ทุกเช้าตอนเย็นก็จะไปส่งตลอดเว้ลา
โอ ย
คุณพ่อคุณแม่เขารู้ไหมไปรับลูกเขามาทุกวันทุกเช้าเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
รู้ครับ
รู้แต่เขาก็เห็นว่ามันเด็กๆก็กิ๊กกัน
เขาก็รู้ ใช่เห็นเป็นเพื่อนกันแบบก็ดีนะเพราะลูกสาวตัวเองมีผู้ชายมารับมาส่งตอนเช้ากับตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ก็เวลาตอนเช้าก็เราไปถึงโรงเรียนแล้วก็ไปหาเขาหน้าบ้านเพราะมันอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเนี่ยฮะแต่พอตอนเย็นเลิกเรียนก็สัก3
อืม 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 ค่ะ
โมง 4 โมงแล้วก็ไปส่งเขาก็โอเคจบคุณพ่อคุณแม่เรามารับประมาณ
ค่ะ
4-5 โมงก็พอดีกัน
อืม
อืมชอบเขาเพราะอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นชอบเขาเพราะอะไรครับเพราะว่าเขา เหมือนเขา take care เราอะไรเงี้ยเวลาแบบไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบพักเที่ยงก็มีขนมมาวางบนโต๊ะต่างๆอะไรเงี้ย
อื ม อ่า
ค่ะค่ะ
ก็คือแบบคอย take care ดีปกติฮะแต่คือก็
ครับ
อืม
คือไม่เคยพูดกันว่าเอ้ยเราเป็นแฟนกันนะเพราะส่วนใหญ่ในเวลาผมคบใครไงผมไม่เคยแบบเฮ้ยเธอเป็นแฟนเราเถอะ
อ๋อ อืม
อืม
คืออย่างเงี้ยจะไม่เคยเพราะผมรู้สึกว่า
อืม
บางทีการที่เราคบกันเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่าที่เราจะ
อื
อืม
มาบอกกันว่าเอ้ยเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ย
ม
ค่ะ
ผมว่าให้ความรู้สึกและการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นตัวบอกแทนคำว่ารักดีกว่า
อืม ทีนี้ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีสเปคชัดเจนไหม
อืม
ปัจจุบันสเปคอะฮะคือจริงๆแล้วผมชอบผู้หญิงผมสั้นตัวเล็กสเปคฟอย
ผมสั้นด้วยอ๋อเหรอ
ไม่ใช่สั้นอย่างไงอาจารย์คือเป็นผู้หญิงผมสั้นแบบซอยสั้นอะไรเงี้
ผมสั้นๆอ๋อเหรออ๋อ
อ่
ยฮะชอบผู้หญิง
โอเคโอเค
า
ผมสั้นแต่พอตอนหลังมาพอเราเริ่มโตอย่างเงี้ยเราเริ่ม
ฮะ
ค่ะ
แบบเลือกไม่ได้แล้วอะ
อืม
ถามทำไมอ่ะ
เราเอาหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหน้าตารูปร่างอย่าง
เอาหมดเจออะไร
จริงๆดูดีนะ
นี้นะเลือกได้
จริงอะฮะ
จริง
จริง
ไม่ค่อยมีเวลาด้วยไงอาจารย์คือส่วนใหญ่ก็คือ
อ๋อจำกัดที่เวลา
ถ้าเกิดเราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเราคลิก
รีบมารีบไปว่างั้นเถอะ
คือถ้าเกิดเราคุยแล้วเรารู้สึกว่าคลิกกับเขาอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็ถือว่าโอเค
จะถามได้แบบว่าเอ๊ะมีใครดูแลหัวใจเราอยู่หรือยัง
มีคุยอยู่คนหนึ่งฮะ
ค่ะ
คุยอย่างเดียวเหรอ
คุยอย่างเดียวฮะก็คือไปกินข้าวกันปกติก็
คุยแค่คุย โอเค
ค่ะ
คุยกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แต่สเปคไหม
อื ม อืม
ก็ไม่ใช่สเปคอย่างที่ผมชอบตัวเลยสเปคฟอย
อืม
อันนี้คือตรงข้ามหมดเลย
อ่า
ค่ะ
เหรอแสดง
ครับ
เคย
ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกมากกว่ารูปร่างรูปลักษณ์
ค่ะ
ใช่เพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราคบกันไปนานๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนถ้า
อืม ค่ะ
ใช่
เกิดจะมาห่วงรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยพอแก่ไปก็เป็นยายอ้วนผมขาวอย่างแรกที่ผมสังเกตเวลาแบบออกเดทด้วยกันนะ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ
เออ
อืม
นี่คือแบบสังเกตเลยสำหรับหนุ่มๆทั่วไปนะ
อืม
คือส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผู้หญิงจะเป็นเพศที่แบบต้องให้ผู้ชายออกตังค์ให้หรืออะไรเงี้ย
อ
อืมอืมอืม
ผมจะเป็นเพศที่ไม่ชอบอย่างนั้น
ืม
อืม
ผมชอบผู้หญิงที่โอเค
เหรอ ให้ผู้หญิงออกให้ ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเขา offer มาเฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยเท่าไหร่เงี้ย
ค่ะ
อ๋อเห
โอเค
อ่า
รอ
เรา happy ที่จะจ่าย
คือให้แฟร์ๆกันไง
เออ
แต่เรา happy ที่จะจ่ายให้ถ้าเกิด
อืมอืม
อืม
อย่างเอ้ยโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดตราบใดที่แบบนั่งกันเป็นแบบเล่น
อืม
iPhone อะไรเงี้ยคิดจะแบบว่าเราช่วยไหมเธอ
ส้มตำก็ต้องช่วยกันจ่ายนะคนละครึ่งจานอย่างนี้
เหรอ
ไม่แต่คือถ้าเกิดสมมติว่าโอเคสมมติผมกับพี่มาเดทกันเงี้ย
อืม ค่ะอืม
อ่า
เช็คบิลปั๊บ
อ่า
ว่าอันนี้พี่นั่งเฉย
พี่พันธุ์ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่กำลังแป๊บเดียวเองไงยังจะจ่ายอยู่แล้ว
ไม่จ่าย แต่อีกเคสหนึ่งก็จะแบบคิดตังค์มาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
พี่ก็จะสมมติ
เฮ้ยเออเดี๋ยวจ่ายเองเดี๋ยวจ่ายเองเดี๋ยวจ่ายเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจ่ายให้อย่างเงี้ยจะโอเคอย่างเงี้ยจะโอเค
เห็น happy happy อย่างเงี้ยมีเรื่องแบบเซ็งเซ็งเสียใจแบบเศร้าเป็น3 วันเกี่ยวกับเรื่องความรักไหม
โอ้เรื่องเสียใจเกี่ยวกับความรักเนี่ยฮะผมมีอยู่ครั้งเดียวเลยในชีวิต คนนี้คือตอนอยู่ประมาณปี 2ตอนนั้นเรียนธรรมศาสตร์ ก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่คณะสถาปัตย์
อืมค่ะ
เสร็จแล้วก็คือแบบก็คือคุยกันมาประมาณเกือบ6-7 เดือนแล้วแหละ
อืม
ทุกอย่างก็ happy ดีหมดทุกอย่าง
อืม
เขาก็มีการซื้อของให้กับเราวันเกิด มีการแลกเปลี่ยนของแบบเจอกันกินข้าวด้วยกันปกติทุกอย่าง happy มาก
ค่ะ
จนมามีวันหนึ่งวันเดือนที่ 7นั่นนะฮะก่อนที่ผมจะทราบที่ทำให้ผมเสียใจเนี่ย เราใช้โทรศัพท์เหมือนกัน
อืม
ตอนนั้นเป็นรุ่นแบบพับๆเหมือนกันเปิดไปผมก็เลยเอ้ยเนี่ยเล่นแบบส่งเพลงในบลูทูธนู่นนี่นั่น
อืม
เสร็จปั๊บมี message เข้ามา แล้วขึ้นมาเป็น happy
อืม
เป็นฟอนต์เซตแบบว่าเป็นตัวหน้าตายิ้มแบบเข้าใจไหมฮะเป็นตัว
อ่า
colon
การ์ตูนการ์ตูน
ยิ้มน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอ้เฮ้ยอะไรบอกแล้วผู้หญิงคนนี้รีบแบบคว้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เอาละ
ปิดปุ๊บโอ้ทำตัวมีพิรุธสุดๆอ่ะ
งานเข้าแล้ว
คือแบบมีพิรุธมากอ่ะสุดท้ายมารู้ที่หลังว่าที่ผ่านมาตลอด 1 ปีเนี่ยก่อนเดือนที่ 7 เนี่ย
อืม
เขาคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นพี่รหัส แล้วคนนี้ดีทุกอย่าง
อืม
take care ทุกอย่างดีคือตอนนั้นผมก็เริ่มทำงานแล้วเริ่มเล่นละครเล่นซิทคอมอะไรอย่างนี้ต่างๆเงี้ย
อืม
ผมก็เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ค่อยอยู่หอ ผมว่าการที่เราแบบมีคนที่เรารักกันนะอยู่ด้วยกันเงี้ยผมว่ามันรู้สึกดีกว่าที่แบบแค่โทรคุยแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม
เข้าใจกันอย่างเงี้ยฮะ
มีแฟนสักคนหนึ่งถ้าเกิดเขาติดเกมกับติดเที่ยวเนี่ยไม่ทราบฟรอยเลือกอะไร
ติดเกมมาติดเที่ยวเที่ยวนี่คือเที่ยวไง
ไปเทคไปปั๊ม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 
ติดเกมเนี่ย
อืม
อย่างน้อยเขายังอยู่บ้าน แต่เขาก็ถือว่าติดเกมเขาก็ต้อง
แต่ก็ไม่สนใจเราเลยนะ
ไม่สนใจเพราะเขาต้องเล่น
ข้าวปลาไม่กินน่ะ
ผ่านเลเวลต่างๆ เก็บเลเวลแต่ถ้าไปเที่ยวเนี่ย อย่างน้อยเราก็ยังไปด้วยได้ ผมรู้สึกว่าติดเกมมาติดเที่ยว ผมให้แฟนติดเที่ยวดีกว่า
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าการที่เราออกไปข้างนอกไปเจออะไรใหม่ๆ ไปเจอสังคมแปลกๆ
อืม
หรือว่าไปเจอที่เที่ยวที่แตกต่างกันไปเนี่ยถึงแม้จะเป็นเที่ยวกลางคืนก็ตาม
อืม
ผมถือว่ามันก็เป็นกำไรให้กับชีวิต เพราะชีวิตหนึ่งคุณเกิดมาสักครั้งเดียว คุณจะใช้ชีวิตได้สักเท่าไหร่กัน
อืม
กับการที่คุณมาติดเกมอยู่ในจอในสิ่งที่คนสร้างขึ้นมาเพื่อที่ให้คุณแบบ
เหมือนเครียดเนอะ
หลงไหลผ่านผ่านผ่านเลเวลไปสุดท้ายคุณไม่ได้อะไรจากเกม แต่การที่คุณออกไปเที่ยวเนี่ยคุณได้เจอคนมากขึ้น ได้เจอทัศนคติที่หลากหลายกัน
อืม
ได้เจอสถานที่เที่ยวที่แตกต่างกันไป ได้ไปเจอแสงสีเสียงอะไรที่แปลกใหม่ ผมว่านั่นคือประสบการณ์ชีวิต บางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไร้สาระ แต่จริงแล้วเนี่ยผมว่าการเที่ยวคือการพักผ่อนที่ดีอย่างหนึ่ง
ลองให้คำนิยามความรักซิว่าความรักสำหรับฟรอยคืออะไร
ความรักสำหรับผมอะครับผมว่ารักมันคือการไว้ใจและเชื่อใจกันนะเพราะว่าเรื่องของคนสองคนเนี่ยมันคือการไว้ใจและเชื่อใจกันแต่ไปที่คบกันไปอย่างเงี้ยต่างคนต่างไปทำนู่นต่างคนต่างไปทำนี่อย่างเช่นเรื่องประเด็นเนี้ยอย่างเช่นแฟนไปเที่ยว ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อใจแฟนคุณยังไงคุณก็ไม่สบายใจก็กังวลใจอยู่นั่นแหละกับการที่แฟนคุณไปเที่ยวแต่ถ้าตราบใดที่เราเชื่อใจเรามั่นใจว่าคนที่เราคบกันอยู่เนี่ย เขาต้องเป็นของเรายังไงเราก็เขาก็ต้องไม่ลืมเราเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะอยู่กันได้คบกันได้อย่าง happy
และนี่แหละมุมมองความรัก คุณฟอยครับฝากผลงานนิดนึงตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ฝากแล้วเหรอฮะไม่ต่ออีกสักเทปหนึ่ง
ไม่ต้องแล้วค่ะพอแล้ว
ผมมีมุมมองอีกเยอะนะครับพี่แพท
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วพอแล้วค่ะ ฝากผลงานเลย
ก็มีซิทคอมนะครับซิทคอมบ้านนี้มีรักนะฮะแล้วก็มีรายการโชว์มีเฮนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการใหม่นะครับรายการเด็กแนวแล้วก็ละครล่าสุดกำลังจะมาเจ้าแม่จำเป็นกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฟรอยมากนะคะที่อุตส่าห์มาร่วมพูดคุยมุมมองความรักกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่แพทย์มีผลิตภัณฑ์ดีๆของ Pasberry มอบให้ด้วยค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะและช่วงต่อไปค่ะพบกับช่วง Trip of Love ค่ะ
เฮ้ยถ้าเราคบแล้วเราไม่ happy อ่ะเราไม่ได้ไว้ใจเขาอะไรเงี้ยก็อย่าคบเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
ความรักสำหรับผมอะผมว่ารักมันคือการไว้ใจและเชื่อใจกันเพราะว่าเรื่องของคนสองคนเนี่ยมันคือการไว้ใจและเชื่อใจกันแต่ที่เราเชื่อใจเรามั่นใจว่าคนที่เราคบกันอยู่เนี่ย เขาต้องเป็นของเรายังไงเราก็เขาก็ต้องไม่ลืมเราเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะอยู่กันได้คบกันได้อย่าง happy
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry
ช่วง Tip of Love
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องนัทนะคะเป็นตัวแทนของช่วง Trip of Love ค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในการกินอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะวันนี้นะคะน้องนัทก็พาคุณผู้ชมมาเลยกับสถานที่ดีๆแล้วก็อาหารเลิศรสนะคะและสถานที่นี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับการที่เราจะพาครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะมาเปลี่ยนสถานที่ในการกินดินเนอร์แต่ก่อนจะขึ้นไปเจอกับ Trip of Love ของวันนี้เนี่ยขอน้องนัทสวยนิดนึงค่ะ พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
ห้องอาหารเดอะสแควร์ตั้งอยู่ที่ชั้น 6 ของโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพฟินิกซ์สีลมการตกแต่งของห้องอาหารที่นี่นะครับก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นโอโถงกว้างขวางดูอบอุ่นสบายๆนั่งชิลๆหรือพาแฟนมาดินเนอร์ก็เข้าท่าดีครับส่วนอาหารที่นี่ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับเพราะว่าที่นี่มีเมนูหลากหลายให้คุณผู้ชมได้เลือกทานกันอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารตะวันตกครับ
แต่ไม่ใช่แค่อาหารนานาชาติอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะที่เดอะสแควร์แห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าอาหารไทยเนี่ยก็ขึ้นชื่อมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งมุมโปรดของนานัทเลย นั่นก็คือในเรื่องของผลไม้ พลาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของขนมหวานของเขาเนี่ยขึ้นชื่อมากๆแล้วใครนะคะที่พาแฟนหรือว่าคนรักมาเนี่ยเรียกได้ว่ามาเติมความหวานกันที่เดอะสแควร์แห่งนี้เนี่ยเด็ดมากๆค่ะ ไปทานกันที่โต๊ะเลยดีกว่าค่ะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบรรยากาศแล้วก็อาหารที่นี่เลยนะคะ วันนี้เนี่ยน้องนัทก็ได้คัดสรรแล้วก็เลือกมาให้กับคุณผู้ชมในช่วง Trip of Love นะคะนัทขอ confirm เลยค่ะว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ บรรยากาศแล้วก็อาหารที่นี่เนี่ยเหมาะมากสำหรับการที่เราจะพาคนรักนะคะ หรือว่าครอบครัวเนี่ยมาดินเนอร์กัน ยังไงวันนี้เนี่ยหมดเวลาของน้องนัทแล้วนะคะ ขอตัวลาไปจัดการกับอาหารข้างหน้านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry
ค่ะเห็นไหมคะอาจารย์สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดเหมาะที่จะพาคนรักไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
ครับ อืม ใช่
คู่รัก
ครับ
กิ๊ก
ครับ
เพื่อนสนิทนะคะหรือแล้วแต่คุณจะเรียกนะคะไปเที่ยวกันได้ไปหาสถานที่ดีๆแบบนี้ได้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ครับ อืม ถ้าคุณผู้ชมมีสถานที่ดีก็ส่งมาได้ทางแฟนเพจของรายการนะครับ Love Memory ได้เลยนะครับเราจะได้ไปช่วยกันดูว่ามันน่ารักและน่าไปขนาดไหนครับ
นะคะอาจารย์คะวันนี้ก่อนจบรายการอาจารย์ต้องมีข้อคิดดีๆฝากคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
โอ้แน่นอนนะฮะผมมีประจำอยู่แล้วเรื่องความคิดดีๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของติดเกมกับติดเที่ยว
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราเป็นโสดเราอยู่คนเดียวเนี่ยจะติดเกมติดเที่ยวคงไม่มีใครว่าครับแต่ถ้ามีใครคนเข้ามาอยู่ข้างๆแล้วก็ผมว่าเราน่าจะลดสิ่งที่เขาไม่ชอบลงบ้างเหมือนเรากิน
อืม อืม
กาแฟเนี่ยต่างคนต่างแก้วเนี่ยไม่ว่าครับจะหวานหรือจะจืดหรือจะขมก็ว่ากันไปแต่ถ้าเมื่อไหร่สองคนจะต้องมากินกาแฟแก้วเดียวกันก็ต้องคำนึงด้วยว่าเขาไม่ชอบหวานไอ้เราชอบขมฉะนั้นใส่น้ำตาลคนละครึ่งช้อนผมว่าเราจะกินกันได้ครับ
ค่ะ ก็คือดึงอีกคนมาร่วมกับกิจกรรมของเราด้วย
ครับ
นะเราจะได้อยู่ด้วยกันได้ตลอดไป
ครับหรือถ้ากิจกรรมนั้นเขาไม่ชอบก็อย่าไปทำเลยก็ดีกว่านะ
นะคะจะได้มีชีวิตคู่ที่มีความสุขไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ค่ะโรงแรมโนวาเทลกรุงเทพฟินิกซ์สีลมนะคะแล้วก็เครื่องสำอาง Pasberry ค่ะแพทและอาจารย์เชนต้องขอตัวลากันไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ทุกวันพุธนะคะ 9:25 น.จนถึง 9:50 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ